ดีเช้าวันใหม่จ้า วันนี้พามารีวิวปากหม้ออีกแล้วจ้ะนี้นะจ๊ะ ร้านไปซื้อปากหม้อกับต้มเส้นมาให้นี่ ต้มเส้น ของพ่อใหญ่ใจ ปากหม้อของพี่ด้านะจ๊ะมารีวิวปากหม้อกัน แซ่บๆกินนะเนี่ยฮะ มีเด็กอยากกินปากหม้อเหรอ นี่มันจะแบบแป้งมันจะบางมากแล้วมันก็จะเหนียวจะนุ่มมากแกเอ้ยดูดิดูความเหนียวความนุ่มดิ เหนียวนุ่มมาก ลุงไก่เช้านี้เติมพลังงานโดยการกินต้มจับนะคะ นี่แซ่บๆนี่ของพี่ด้ามาแล้วน้ำจิ้มนี่ไปได้ไปต้องโกมาเมื่อกี้อร่อยมากเลย นี่น้ำจิ้ม ปากหม้อนี่กิน4ตัวนี่อิ่มจุกเหมือนกันนะเพราะว่ารู้ไหมกระเพาะเรามันไม่ได้แน่นเหมือนเมื่อก่อนไงถ้าเป็นสมัยก่อน4ตัวนี้น่าจะไม่พอ ปัจจุบันนี้ก็คือ4ตัวนี้ถ้ากินหมดคือจุก จุกแน่ๆเลยจ้ะปากหม้อยวนแบบมีน้ำจิ้ม ชอบความแป้ง ความแป้งคือเหนียวเหนียวนุ่มๆ อารมณ์เหมือนกินเส้นใหญ่ที่ลวกแล้ว เอาแล้วคือเป็นหมูผัด กินหมูผัดแบบหอมหอมมาก น้ำจิ้มออกเปรี้ยวหวานเล็กๆ แซ่บ มาต้องโกเย็นแล้วยังอร่อย เย็นแล้วนะเนี่ย รีวิวต้มจับ เส้นดีมาก เส้นคือเหนียวนุ่มลื่นอร่อยมากเดี๋ยวคืนนี้มีเวทีหมอลำด้วย โอเคโอเคได้พ่อนั่นแหละขึ้นได้เปล่าไม่ปวดหลังหรอ เน็ตมันจะได้หรือเปล่าประเด็นน่ะ ถ้าเน็ตตัดก็ขออภัยเพื่อนนะมาดูในวิดีโอแล้วกันเด้อถ้าเน็ตตัดมาดูในวิดีโอเด้อที่แปลงเนี่ยถ้าปลูกบ้านก็คือหลังใหญ่เหมือนกันนะอุ้ยไอ้เหี้ยบรรยากาศดีมาก บ้าบอ บรรยากาศดีมากเลย feel นักท่องเที่ยวสุดๆจิ๋มกับไก่เนี่ย นึกว่านักท่องเที่ยวเถอะ หันมาถ่ายรูปดิ ยืนหันแบบเอี้ยวหลังเมื่อกี้เท่ดีหันมา โอเค ดีแบบดีโคตรๆเลย
เพราะว่ามันจะเป็นลา โผล่ยอดขึ้นมา
ว่านจักรจันทร์จ้ะของฝากจากพี่สาวลุงไก่แกบอกว่าเป็นเครื่องรางของขลังเอาไว้ให้พระอาจารย์ทำ นี่ ใครเคยเห็นมั่งว่านจักรจันทร์ฉันก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน เนาะ นี่ ว่านจักจั่นจ้ะ ขอบพระคุณพี่ลำเด้อ อุตส่าห์ให้มา พ่อต้องไปไว้ที่ไหนนะ
ไว้ในห้อง วันจักรจันทร์วันวิสาเนี่ย
แต่ว่าแกให้จับเบาๆแกบอกว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่แตกเปาะ เดี๋ยวต้องเก็บไว้อย่างดี อันนี้ขยำไส้
มาแล้วรอบนึง
ไม่ต้องผัดเลยใช่ไหมไส้อะ
ไม่ผัด
นะ
มีวุ้นเส้น มีถั่วงอกมีหมู
มารอบนึง
มีแครอท
เที่ยสิทำหลายเติบอยู่ดอก
มีแครอทแล้วมีเห็ดหูหนู
แล้วก็ปรุงรสเอาอ๋อใส่ไข่ด้วย
แล้วมีไข่ ใช่ใส่ไข่ด้วย
ปรุงรสก็ตามชอบ
ฮะ
ใช่
มาก่อนหนูแล้วก็เมียเพิ่น
อ๋อนู่นไง ยังมีตอกไข่อยู่
เดี๋ยวหนูจะสอบเสียงลงอยู่ดอกมันสิแข่งกัน
เพิ่นว่าอัน
บรรยากาศการห่อ
มีทองอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นไปถามหา
ปอเปี๊ยะ
บ่มีแล้วไผสิมีเงินมีทองบ่มีแล้วก็เลยว่าจั่งซี้เออคันบ่มีสิเอามาให้เพิ่นว่า เออพ่อกับแม่ขนาดบ่ก็เลยว่าก็เลยถามเพิ่นว่าเมื่อคืนนี้ฝันว่ามีคนมาหาผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงสิเป็นคนอันผู้ชายสิหน้าตาสิดุๆแหน่ก็เลยว่าเป็น เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยเอารูปให้เบิ่งรูปในโทรศัพท์เพิ่นก็เลยว่าเออนี่แหละสองคนนี่แหละมาเมื่อคืน
<laughs>
โอ้ยเนาะ บ่แม่นดอก บ่แม่นดอกนี่ โกกผมโกกผม
ไฮไลท์ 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 ไฮไลท์
ลำ ยังขาก่อนมากินในบ้าน
ลำลำลำ
ในบ้านไปมันร้อนใหญ่
ไปไก่เพิ่นได้นั่น
กะลีจะขอเงินก่อยให้ตีบน้ำมือแรง
บ่ เขาอยากอยู่นำหมู่
กะลีได้เงิน
กะดีก็ได้เงินที่เขาไม่กะดีตัว
โอ้กะลีบ่ได้เงินจะรวยไปจ้างจังได
อย่าบอกข้างหน้าข้างตาคนไหล
อยู่ซื่อ
เฮ็ดงานนำแน่
ๆบ่ ย่างหยังแม่
มันเบิดสมัย
โอ้ยมันก็วนอยู่แถวนี้ล่ะ
มันบ่ไปทางไหนดอกว่าเจ๊
แม่ดูสิของใหม่ถอดได้ไม่กล้าเอาออก
โอ้ย
ว้าย
เขาว่าเอาไว้ไปฟังเทศน์เด้อ นี่บ่มีเขาว่าไว้
อ๋อสวยมากเลยป้า
ห้ามพายมั่วเด้เดี๋ยวถือยึดขึ้นได้มือนี่
ของใหม่ละ เอาน้ำนี่ยังใหม่กันกินอีกนี่กินให้หมด
เป็นสามเจ็ด
จะมากันจอยจะมากันจอย <laughs> น่ารักอ่ะ
จอย จอย คนหน่อยๆมันกินหลายเกี่ยวกันล่ะ นางมันโตไม่อยู่ตัวหลก เดี๋ยว เดี๋ยวโตเนาะคุณนั่งมันจะพูดเอิ้นหลายเป็นหยังมาเป็นหยัง
ยาย กระเป๋าใครนี่โทรศัพท์จ้ะ
พ่อเจ้าเด้อเพราะว่ามันคนละตระกูล
วิ่ง
เออว่าแหวน สลีงองู เออ สุตา
โอ้ยชุดงามนะนี่ ป๊าด
โตถามมาลาเนาะ
ใส่ชมพู่สวยบ่ใหญ่ เจ้าลอยเลย
เฮ้ยลิ้นเบียร์ด้วยนะ
เฮ้ย
ยังกูเนี่ย
ใช่
ได้ย
ใช่เป็นกำลังใจของเมียใหญ่แล้ว เป็นนางการ
เดียวสองเดียวกับเบียร์เมาแล้ว
มึงยังมาคอยกินเด้บางอัน เอาทั้งบุญเอาทั้งมวลเอานอน
เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนี่
สีมันเป็นแต่แสบเนาะ
เห็นก็หิวแล้วเนี่ย
ตามไม่ต้องถ่าย
เออเราสวยเราต้องถ่ายสิ
ไม่ต้องถ่าย แสบปะวะ
เผื่ออีก50 ปีเรามาดูย้อนหลังความสวยเรานั่น แซ่บ แซ่บหลวงพ่อใหญ่ใจมาชิมดิชิมฝีมือหลานด้วย
ได้หลายแสบหลาย
เป็นตาแซ่บใส่มาล่อง
หอมมากเลยอ่ะ แต่อยากได้ปลาร้าที่ตลาดมาตำอ่ะ
ติ๊กไว้ติ๊กเกาะ ขออีกจังหน่อยนะ
ติ๊กเคยติ๊กเถอะ เจอตุ๊กเข้าไปเนาะ
แต่จริงว่าใส่ผงชูรสหลายเด้
อร่อยตุ๊กอร่อย แซ่บ แซ่บมาก
เอาไหม
อาย น้ำลายท่วมปาก
เอาไหมจะตาม
เขาขยันผ่าเนาะ
เอาใส่จานเอาใส่จานไปก่อนแล้วเอาปลาใส่จานไปแล้ว เขากินกับตำบักหุ่งแล้ว
จานนี้ ไปยังลืมเสนอ เงินละลาย
เห็นไม่เดินเจาะอยู่นี่ ใส่เป็นเพื่อนก็ใส่แบบอันติดเอาอีกโอ้ย กางเกงมันหมด
หอม มาจากประจวบเลยจ้ะนี่
ของแท้
สวยงาม สวยอยู่เลยจ้ะนี่
ชัยนี่จะเค็ม
งามหลาย ปลาเนื้ออ่อนที่อร่อยมาก ไปตรงไหนเราอยู่แต่ในครัวพอ อร่อยมาก
ใส่หน่อยใส่ใหญ่เนาะบัดนี้เอา
ผู้หลงมาป่าเอื้อจะมาหา
อาจารย์
ไปแล้ว
อาจารย์เบียร์อาจารย์
<laughs>
การไหนล่ะ การเคยนั่น
ถ้าแปะไข่ขาวเยอะมันแน่นมันไม่หลุด สวย นี่ฝีมือ อาใจ งามหลาย
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
เรื่องราวก็คือคุณลุงไก่เนี่ยนางปวดหลังนะตั้งแต่ก่อนมาวารินแล้วเนาะปวดหลังมานานแล้วและนางก็ไม่กินยานางกะว่าเดี๋ยวหายเอง จนมาวารินนั่งรถมาก็10 กว่าชั่วโมงเนาะมาถึงวารินก็มาช่วยยกของยกนู่นยกนี่ยกนั่นหลังมันเลยอักเสบมากขึ้นเนาะสุดท้ายก็ให้พี่ดาพาไปซื้อยาเนาะพอพาไปซื้อยาคือฉันตื่นตะลึงมากร้านขายยาที่ประจวบเงี้ยเข้าไปก็คือซื้อได้เลย ปวดหลังค่ะเขาก็จัดให้อะไรเงี้ยเภสัชก็จัดให้ที่นี่ก็คือเข้าไปปุ๊บเรามันจะมีพนักงานอยู่ข้างหน้าเหมือนเป็นคลินิกหนึ่งอะแกซึ่งฉันไม่เคยเห็นใช่ไหมมันเป็นร้านขายยาใช่ไหมเออแต่แล้วน้องที่พนักงานเขาบอกว่าจดชื่อก่อนนะคะชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงอะไรเงี้ยก็จดจดจดเสร็จเขาบอกว่าเดี๋ยวไปพบเภสัชด้านในนะคะแกก็เดินเข้าไปเนาะก็ไปพบเภสัชก็เภสัชก็ตรวจสอบถามอาการก็คือเหมือนนั่งคุยกับคุณหมอแกนึกออกปะเออเขาก็ถามว่าเออเป็นอะไรยังไงเขาก็วิเคราะห์ให้แล้วเขาก็บอกว่า เอออย่ายกอีกนะถ้ายกอีกมันจะอักเสบถ้ากินแล้วไม่หายเนี่ยอาจจะต้องพบแพทย์อีกต้องฉีดยาต้องอะไรประมาณเนี้ยคือพูดคุยกันอยู่นานมากแกเสร็จแกก็จะเขียน เภสัชอ่ะเขาจะเขียนถุงยาเนี่ยให้เราถือไปให้น้องตรงหน้าเคาน์เตอร์เป็นคนจัดยาพอน้องจัดยาเสร็จคิดตังค์เสร็จคือ45 บาทฉันก็ว้าวแล้วนะ3 ถุง45 บาทฉันจะเดินออกน้องเขาบอกว่าพี่คะอย่าเพิ่งออกเดินกลับเอาไปให้คุณเภสัชตรวจยาก่อนแกฉันตกตะลึงมาก <laughs> การทำงานของเขาแล้วเหมือนคล้ายคลินิกคลินิกหนึ่งการดูแลเหมือนเราเข้าไปคลินิกอะไรเงี้ยแล้วค่ายาคือ45 บาทขออนุญาตอวยยศให้ร้านเยาวภาเภสัชหน้าตลาดวลินนะจ๊ะโอ้ยมันปลื้มปริ่ม <laughs> ก็มาเล่าให้ฟังเนาะมาเล่าให้ชาว YouTube ฟังว่าเออคือเราไม่เคยเห็นแบบนี้ไงเราเคยเห็นแต่แบบร้านยาแถวบ้านเรามันอีกแบบนึงเออก็มาเล่าสู่กันฟังเด้อ
กับใจ ขอจนคิ้วหลุดมือ ผู้สิถืกใจผู้หลายคนอยู่ในหัวหน้ามือนี่
ถือใจบ่ถือใจบ่พี่น้อง ว้าย
คือว่าจังซั่นเนาะ
แม่นหยังแล้วว่าหยังตัวได้ยินอยู่บ่
อีหยังผัวผัว งั้นเราเจอกันที่หน้าเทคนิค
ร้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายเจอบ่เห็นอายบ่เห็น
ใช่ปะ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ค่ะนี่คือพิธีการอันสำคัญเนาะค่ะเนาะจุดธูปดอกหนึ่งเทียนดอกหนึ่งน้ำเด้อพอเด้อใส่กลางผ้าเวนนะคะ ผู้ใดมีไฟแช็กจุดให้อีพอเฮานำนะคะ
ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง
เป็นตังเมียเพลอ มักแล้วเดินละอายอย่าเทแหงลาย ห้องเป็นแบบอยากลองจับแขนจับไหล่ถามทางใจมาเป็นแฟนไพรน้องอายเอ้ย ที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักพักใจอีกครั้งที่เฮาอยากให้มาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คือคนมาแผ่นดินเยสา บุญบังไฟเดินหกดับไป
อาบน้ำก่อนดีไหมเดี๋ยวเขานั่งเป็นเพื่อนมันก่อน